สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกๆท่านครับ วันนี้มาต่อกันด้วยข้อมูลของหลักหน่วยบนกันนะครับอ่าวันนี้ก็จะเป็น สูตรหลักหน่วยบนนะครับ แบบสองตัวนะครับประกบชนสองสูตรนะแล้วก็ เทียบชนนะครับกับหลักหน่วยบนแบบห้าตัวนะหนึ่งสูตรนะครับ ตอนนี้ข้อมูลหลักร้อยหลักสิบรอแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเหลือข้อมูลของหลัก หน่วยบนนะทีนี้เราก็จะจัดชุดสองตัวบนชุดเต็มกันได้เลยนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูนะครับ หลักหน่วยบนห้าตัว กันก่อนเลยนะ ผลรางวัลที่หนึ่งนะครับสูตรแรกอ่าสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่หนึ่ง สองตัวล่างสี่หก เลขหน้าครั้งที่หนึ่งสี่ศูนย์แปด เลขหน้าครั้งที่สองห้าเจ็ดเก้า เลขท้ายครั้งที่หนึ่งหกสองสอง เลขท้ายครั้งที่สองศูนย์เจ็ดศูนย์ สูตรห้าตัวนะครับสูตรนี้มีสถิติเดินหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดงวดแล้วนะครับ ตำแหน่งบวกของสูตรใช้หลักแสนหนึ่งครั้ง หลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักสิบล่าง สองครั้งหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกด้วยเลขหนึ่งคงที่ ผลบวกนะครับสี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกแปดได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกศูนย์ได้สิบสอง สิบสองบวกแปดได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสองได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบสามนะครับได้ตัวแรกเป็นเลขสามจากนั้นบวกด้วยสองคงที่ได้ห้า ห้าบวกด้วยหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกสามคงที่ได้เก้านะครับแล้วก็เก้าบวกด้วยสองคงที่ได้เท่ากับสิบเอ็ดอ่าก็จะเป็น สูตรหลักหน่วยนะครับ สูตรนี้อ่าสถิติเดินนะครับ หนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดห้างวดหกงวดเจ็ดงวดงวดนี้เป็นงวดที่แปดนะครับสำหรับสูตรห้าตัวนะครับของหลักหน่วยบนนะก็จะใช้เป็นสูตรหลักนะครับ สาม ห้า หก เก้า หนึ่งนะหลักหน่วย สาม ห้า หก เก้า หนึ่ง นะครับผมจะจัดชุดเต็มนะสองตัว บนตรงกันก่อนนะครับแล้วค่อยมาดูตัวเด่นนะครับ หลักหน่วยในงวดนี้กันเนาะ จัดชุดเต็มออกมาก็จะได้นะครับอ่าหลักสิบเด่นห้าตัวนะครับ แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด เก้าอ่าแล้วก็แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก เก้า เก้าแล้วก็เก้า หนึ่งนะครับ หก สาม หก ห้า หก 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 เก้า หก หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เก้าและก็เจ็ด หนึ่ง สุดท้ายเป็นศูนย์ สามนะครับศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้าและก็ศูนย์ หนึ่งอ่าก็จะเป็นชุดเต็มนะครับของ สองตัวบนตรงนะครับอ่าทีนี้เรามาดู เลขวิ่งปักหลักหน่วยบนนะครับสูตร สองตัวนะครับสูตรทั้งสองตัวนี้นะอ่าเป็นสูตรที่มีสถิติ นะครับเดินสองงวดนะสั้นๆนะครับ ก็ภาวนาให้สูตรเดินต่อนะครับสูตรใดสูตรหนึ่งเนาะอ่ะเรามาดูกันเลยนะครับ เพื่อที่จะได้เน้นตัวเด่นของ หลักหน่วยบนนะครับ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สองตัวล่างสี่ หก สี่ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เก้า หก สอง สอง และก็ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สูตรแรกนะครับใช้ตำแหน่งบวกก็คือหลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับสามครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งและก็หลักสิบเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกด้วยสองคงที่ ห้าบวกกันสามครั้งได้สิบห้า ผลบวกศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกหกได้สิบสอง สิบสองบวกเจ็ดได้สิบเก้า สิบเก้าบวกสองได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดนะครับจากนั้นหนึ่งบวกด้วยสองคงที่ได้เท่ากับสามนะครับ สูตรแรกนะครับมีสถิติเดินนะสองงวดนะครับหนึ่ง สองนะงวดนี้เป็นงวดที่สามนะครับก็ภาวนาให้สูตรเดินต่อนะ ทีนี้มาดู สูตรที่สองนะครับ ตำแหน่งบวกของสูตรที่สองนั้นจะใช้ตำแหน่ง หลักหมื่นสองครั้ง หลักหน่วยบนหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งและก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง ศูนย์บวกกันสองครั้งได้ศูนย์ผลบวกศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง สิบสองบวกเก้าได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกศูนย์ได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดได้หนึ่งนะครับจากนั้นบวกด้วยสี่คงที่ ได้เท่ากับห้า ชนเด่นตัวเดียวหนึ่งนะครับรองนั้นเป็นสามกับห้าอ่ะเราก็ฟันเด่นหลักหน่วยบนนะครับ เด่นตัวเดียวหนึ่งนะรองสาม ห้านะครับ อ่ะที่ไม่ชนก็จะมี หกเก้าหนึ่งนะครับหก เก้าหนึ่ง อ่ะ ก็ฟันเด่นเน้นๆนะครับหลักหน่วยบนนะเด่นตัวเดียวหนึ่งนะครับรองสามกับห้านะครับ สามห้า หนึ่ง อ่ะ เด่นหลักหน่วยนะครับเด่นหลักสิบแปดเก้า อ่าหกชนนะครับหกชน เจ็ดไม่ชนนะครับแปด เจ็ด แปด เก้าอ่าผมเด่นเบื้องต้นนะครับเจ็ด แปด เก้านะเพื่อนๆทุกท่านนะครับเด่นเบื้องต้นนะครับ เด่นเบื้องต้นนะสองตัวบนนะครับแปด สาม แปด ห้าอ่าเก้า สาม เก้า ห้านะแล้วก็เจ็ด สาม เจ็ด ห้านะครับ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง อ่า นะครับตอนนี้ก็เป็นข้อมูลชุดเบื้องต้นนะสำหรับอ่า ดังนั้นฟันหลักร้อยบนสองแล้วกันนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเนาะอ่าฟันหลักร้อยบนสองแล้วกันนะอ่า ก็ยังเป็นชุดเบื้องต้นอยู่นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับก็นำเอาข้อมูลไปลองวิเคราะห์และก็พิจารณากันดูอ่าหนึ่งสามนี่ก็สูตรนี้ชนเด่นของหลักสิบบนสูตรที่ไม่ชนเลยนะครับเนาะ สูตรที่ไม่ชนหลักสิบบนห้าตัวนะครับ หนึ่งสาม และก็ ห้าหนึ่ง อ่ะ ครับก็จบข้อมูลสองตัวบนชุดเต็มกันไว้ประมาณนี้ก่อนนะเดี๋ยวรอแอดสรุปให้เพื่อนๆทุกท่านกันอีกทีแล้วกันนะครับตอนนี้ก็ คลิปหน้าน่าจะเข้าสู่ขบวนการของสองตัวล่างกันบ้างนะครับนะอ่าพักสองตัวบนสามตัวบนกันไว้นะในชุดเต็มนี้ก่อนนะครับอ่ะ จบข้อมูลนะครับวันนี้แต่เพียงเท่านี้พรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีครับ